สวัสดีครับผมโอ้โหแดด บ่ายๆแดดแก่ๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้วันนี้ผมผ่านมาทางคลองเจ็ดนะครับผมผมจะมาอัปเดตบ้าน บ้านแฝดชั้นเดียวหลังนี้ให้ชมนะครับผมพอดีผมมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับความงามที่ผมเพิ่มเติมเข้าไปในบ้านแฝดหลังนี้นะครับผมเป็นกระจกประตูหน้าต่างนะครับผมทำใหม่สวยๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเข้าไปดูผมพาไปดูครับผมครับ อืมนี่เข้ามาเห็นไหมครับผมนี่ครับดูกระจกนี่เห็นไหมครับนี่ผมใส่กระจกลูกฟักให้นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่กระจกลูกฟักในบานเลื่อนเนี่ยครับผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดเลยนะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับมามาเข้ามาดูในบ้าน นี่ครับผม หน้าต่างดูหน้าต่างครับนี่ครับผมหน้าต่างเห็นไหมผมใส่กระจกหน้าต่างลูกฟักนี่เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันหมดเลยสวยๆเลยครับผมนี่ทีนี้อ่า เลื่อนปื๊ดนี่ความงามครับผมครับเดี๋ยวผมปิดประตูแล้วทำให้ดูสวยๆฮ่าครับผม ห้องน้ำเนี่ยแล้วสีตรงนี้เราทำสีใหม่ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ที่ผมบอกนี่ผมทำมาทั้งหมดเลยนะครับนี่กระจกเนี่ยพวกนี้ทำสีดำแล้วก็ใส่ลูกฟักทั้งหมดเลยทางบานนี้ด้วยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับนี่นี่ ห้องนอนห้องนี้เอาเปิดไฟหน่อยสิ อ่านี่ห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำด้วย นี่ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามา นี่ห้องนอนห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วย มาเดี๋ยวมาดูห้องครัวทีนี้มาดูห้องครัว นี่พอออกมา จากห้องนอนนี้ก็จะมีห้องครัวตรงนี้นี่ลงมาห้องครัวครับผมนี่ห้องครัว เคาน์เตอร์ครัวนี่ก็พร้อมเลยนะครับใช้งานปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยเข้าเชือกครัวตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ประตูออกห้องครัวเราใส่เป็นลูกฟักสีดำเหมือนกันสวยๆ นี่ฮะประตูห้องครัวนี่ก็ออกด้านข้างนี้ได้นะครับนี่มานี่มาดูตรงนี้เลยออกด้านข้างมาตรงนี้ อ่าเดินออกมาหน้าบ้านนี่ได้ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้ลมพัดเย็นสบายครับผมครับ มา นี่นะครับลูกค้าที่หาบ้านอยู่โซนคลองเจ็ดนะครับตรงนี้จะเป็นบ้านแฝดชั้นเดียวสวยๆเลยนะครับหลังนี้น่าอยู่มากสามสิบห้าตารางวาราคาพิเศษเลยนะครับผมสนใจบ้านหลังนี้นะครับโทรหาผมได้เลยผมโอบ้านรีบิวครับสรรหาบ้านสวยๆมาให้ราคาไม่แพงด้วยครับผมขอบคุณครับ